ค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับสวัสดีทุกท่านครับผม
เมื่อกี้พี่ เมื่อเมื่อกี้พี่คุยกับพี่ปิงปิงอ่ะเขาอ่ะน่าเอาหมดเลยเขาบอกว่าหุ้นทิ่มตาทิ่มใจเขาอ่ะกราฟเอเนจีพี่เอกอ่าเช็คตรวจสุขภาพให้หน่อยสิกราฟเอเนจีเป็นเช่นไรน่าเอาแบบไหนฮะอ่า
ครับ โอเคกราฟนี่วันนี้ติดสูตรหุ้นซิ่ง volume วิ่งนะครับ ก็คือมาแต่เช้าเลย
ค่ะค่ะ อุ้ยจริงเหรอโอ้
เงินไหลเข้า ใช่ครับผมเงินไหลเข้าร้อยสี่สิบเก้าล้านบาทเข้าขวาซื้อสุทธินะ
อืม
ก็ตัวราคาเขาเองเนี่ย
กราฟเทคนิค
เดี๋ยวผมเปิดกราฟเกราฟให้ดูนะครับ
อ่าลองดูนะมาแล้วกราฟมันจริงด้วยเหมือนพี่ปิงบอก
โอเค เงินไหลเข้าเช้านี้เงินไหลเข้าประมาณร้อยห้าสิบล้านบาทเคาะขวาซื้อสุทธิผ่านมาได้ยี่สิบนาที
อืม
volume ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเปอร์เซ็นต์ volume compare เทียบกับค่าเฉลี่ยห้าวัน
ค่ะ อืม
นะฮะซูมเอาออกมาไกลๆหน่อยก็เห็นว่าสองปีที่ผ่านมามันก็ลงมาอย่างเดียวเลย ผมใส่
ค่ะ
volume profile เข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ volume วี แวป มันเข้าไปเดี๋ยวไปดูแนวรับแนวต้าน โซนโซนสำคัญขึ้นมาหน่อยละกัน อันแรกเลยก็คือว่าสำหรับ กราฟเนี่ยนะฮะ เอ่อ ต้องบอกว่าราคามันเริ่มยกตัวตอนนี้จ่อเบรกแนวต้าน ด้านบนตรงนี้ ซึ่งเป็นแนวต้านจิตวิทยาของหัวคลื่นครั้งที่แล้ว ในช่วงเดือนพฤษภาคมราคาอยู่แถวแถว
ค่ะ
สี่สิบสองจุดสองห้า สี่สิบสอง บาท เอาเป็นว่าลุ้น ละกันว่าจะจ่อว่าจะเบรกทะลุได้หรือเปล่าถ้าเบรกทะลุได้ก็ ก็ก็ก็อาจจะเรียกว่ามีการกลับตัวได้นะครับ
เบรกตรงไหนฮะตัวเบรก
เนี่ยเบรกพี่ม่อนเห็น
สี่สิบสองจุดสองห้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือว่ามันกำลังทดสอบ ไฮของหัวคลื่นของ เมื่อเดือนพฤษภาคม คราวนี้
ค่ะ
สำหรับใครที่ไม่ชอบไล่ราคาคุณถ้าคุณชอบจะรอย่อ คุณอาจจะมีพี
ค่ะค่ะ
โอ ซี จุดที่คน เก็บของกันเยอะที่สุดเนี่ย ก็คือสี่สิบเอ็ดบาทนะฮะแถวแถวสี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยมีแปดสิบสามล้านหุ้น สี่สิบจุดเจ็ดห้า นี่ก็มีประมาณแปดสิบเอ็ดล้านหุ้นพูดพูดง่ายคือ อ่าแถวแถวสี่สิบเอ็ดบาทนะครับกับ สี่สิบจุดเจ็ดห้า เนี่ยมีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้านหุ้น สองช่องนี้นะฮะและเป็นต้นทุนเฉลี่ยประจำเดือนนี้ด้วยใครไม่ชอบไล่ราคาก็อาจจะรอพักย่อตรงนี้ก็
อ่ะ
ไม่ไม่ได้เสียหายอะไร
พี่ พี่ขอดู intraday ที่คุณเอกเคยเคยจับที่จับทางให้พี่ดูไอ้หุ้นซิ่ง volume วิ่งอะฮะ
ได้เลยครับ
อ่านั่นจุดไปดูจุด
ได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูเกม
จุด
intraday กันนะฮะของ GULF Gulf นะครับ
หายใจเข้าหายใจออกอะจุดหายใจเข้าหายใจออก
โอเค โอเคมามาเรียบร้อยฮะ
โอ้ย หายใจเข้าหายใจออกอ่ะใช่ค่ะ
อ่ะ อันแรกเลย อันแรกเลยกราฟนี่
บิดสี่สองอาสี่สอง
ต้องบอกแบบนี้ บนหน้าจอนะ
ดีมาจ้า
มุมล่างซ้ายเนี่ย กราฟมุมล่างซ้ายเนี่ย เงินไหลเข้าตั้งแต่เช้าเลย เก้าโมงเปิดตลาดมาก็ไหลเข้าเลยกราฟมุมล่างซ้ายตอนนี้เนี่ยเคาะขวาเส้นเขียวเนี่ยชนะเคาะซ้ายเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่
ถ่างเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ค่ะ
แล้วก็ตัว volume compare เนี่ยก็คือกราฟตรงกลางตรงเนี้ยนะฮะ ก็ตอนนี้ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ volume compare ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็คือ volume มา
อืม
แต่ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์
อืม
วี อาร์ ตอนนี้นับได้ เจ็ดร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยเฉลี่ย
ค่ะ
ห้า วันเนี่ย เจ็ดร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่า ส่วนชีพจรหัวใจของเขา องค์ลงแต่เช้าเลย พี่ม่อนดูกราฟมุมบนขวา
อืม
เก้าโมงห้าสิบเก้าสิบโมงนี้
ค่ะ เออเออ อยากอยากดูแต่อันนี้แหละอันนี้แหละ
นี่แหละ เรียกว่าองค์มาแต่เช้า องค์มาแต่เช้า
หายใจเข้าหายใจออก
หายใจเข้าหาย
ชีพจรมันเป็นยังไงฮะแล้วถ้าชีพจรมันอยู่บนกับอยู่ล่างมันมันยังไงอ่ะตรงนี้อธิบายพี่อีกทีสิพี่จำไม่ได้ละ
ถ้าสมมติชีพจรอยู่ด้านบนเนี่ย แปลว่ามีความผิดปกติของการเคาะขวามารัวๆในช่วงเวลานั้น
ค่ะค่ะ
จะเห็นว่ามีการเข้าอย่างรุนแรงเนี่ย
ค่ะ
สองสองรอบ
อืม
ก็คือในช่วง
ค่ะ
เก้าโมงห้าสิบเก้า จนถึง สิบโมงสามนาทีเนี่ย เรียกว่ามาเต็มๆเลยเนี่ย สองรอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ทิศทางทิศทางบวกเนี่ย ก็น่าจะเขาเรียกว่าได้เปรียบอยู่ เพราะว่าเงินไหลเข้าอยู่ แต่จะมีแบ่งลินทำอะไรไปบ้างนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจับตาดูจับตาดูดีๆแล้วกัน คือถ้าสมมุติเราประกอบร่างใน time frame day เนี่ย ก็จะเห็นว่าภาพ
ค่ะ
time frame day เนี่ยเขาลุ้นว่าจะจ่อเบรกกันอยู่นะครับ เขาลุ้นว่าจะจ่อเบรกกันอยู่ เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วจะแล้วจะพอประเมินยังไงว่ามันจะเบรกได้ไม่ได้เนี่ย ผมอ่านหมากแบบนี้แล้วกัน ถ้าสมมติว่าเราไปดู bid offer ของเขากันตอนนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้โดยรวมแล้วเนี่ย bid offer ของเขาเนี่ยมี bid รวมอยู่ทั้ง สิบ แถวเนี่ยประมาณ เก้า ล้านหุ้น เก้าจุดหนึ่ง ล้านหุ้น offer เก้าจุดหก ล้านนะครับ
โอ้ offer เยอะกว่า
ก็จับตาจับตาดูแล้วกันว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่า
bid บาง
bid
offer หนาอ่า
ถูกต้อง เดี๋ยวถ้า bid บางเมื่อไหร่นะครับ bid ทั้ง bid ทั้งห้าแถวเนี่ยเริ่มบางเมื่อไหร่นะครับ บางกว่า offer เมื่อไหร่แล้วราคาเนี่ยสามารถนะครับ
ยกมา
ทะลุนะฮะเอาต้าน เอาต้าน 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 intraday นะฮะ ราคาสามารถทะลุ สี่สิบสองจุดสองห้า บาทได้ ก็จะเป็นก็จะเป็นการเบรกแนวต้าน intraday วันนี้เลย ตอนนี้ สี่สิบสองจุดสองห้า
อืม
บาทเป็น offer แถวที่สอง มีอยู่ประมาณ แปดแสนกว่าหุ้นนะครับ
ค่ะ
จับตาดูแล้วกันว่าจะสามารถขันพลังได้ทีหรือเปล่านะครับ
อืมอ่ะได้เลย
ประมาณนี้ส่วนส่วนรับ intraday ที่ไม่อยากให้หลุดเนี่ยก็คือ lower band ตรงนี้ประมาณสัก สี่สิบ สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า บาทไม่อยากให้หลุดนะครับ ก็คือเป็นบิดแถวที่สามตอนนี้อยู่ สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า
ค่ะ
บาทไม่อยากให้หลุดนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดปุ๊บเนี่ยจะเริ่มดูจะเริ่มดูไม่ค่อยดีแล้ว เพราะว่าราคาภาพใหญ่ราคาขึ้นไปเจอต้านแล้วเกิดแรงขายลงมา
<chuckles>
ถ้ามันลงมาสี่สิบเอ็ดจุดห้า
ค่ะ
บาทได้ ใครที่ใช้ เอ็น บี ไฟว์ คุณจะเห็นแน่นอนว่าชีพจรด้านบนเนี่ย มันคงจะปักหัวลงมานะครับ
ปูบ <chuckles>
อ่า
นักลงทุนบอกว่า
ตอนนี้
หายใจเข้าหายใจออก ก็ ก็หยุดหายใจไปเลย มีไหม?
หยุดหายใจไปเลยเหรอ
<laughs>
เพราะฉะนั้นเกาติดหุ้นซิ่งวอลุ่มวิ่ง
ค่ะค่ะ
จ่อเบรกอยู่นะครับผม
อาได้ ค่ะ
อ่า
อ่า ไปดูหุ้นซิ่ง Volume วิ่งเมื่อสักครู่ที่คุณเอกโชว์ อ่ะ เชิญค่ะ
อ่า ตัวต่อไปมาดูกันนะ ตัวอย่างหนึ่งที่ซิ่งซิ่งอยู่วันนี้นะฮะ ก็จะมีปุนี้เลย เอส ซี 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 นี่ก็ซิ่งอยู่นะครับ
ปูนกลาง เฮ้ย มีด้วยเหรอ
อ่า
ไม่น่าเชื่อตัวนี้ตัวใหญ่ยักษ์มหึมานะ
เอส ซี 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 นี่แต่เงินไหลเข้าเบาๆนะ หกล้านบาท
อืม
แต่ไปเปิดกราฟดูหน่อยทรงเขาเริ่มมาแบบนี้
มันปูนนะ ปูนตรานกอินทรี
ใช่ครับ เรียกว่าเคยลงมายาวนานเลย
อืมดูฟัน
ตอนนี้กำลังฟอร์มตัวแบบนี้นะฮะ ดันขึ้นมา ดังนั้นมาดูกัน
ใครจะก่อสร้างอ่ะ ซื้อปูนไปเนี่ย
นั่นน่ะสิ <laughs> นั่นน่ะสิ
<laughs>
ต้องบอกแบบนี้ว่า
อ่ะเชิญค่ะ
ต้องบอกแบบนี้ว่าไปดูต้านสำคัญของเขากันนะครับ ว่าเป็นยังไงแล้วกัน
อืม
นะ
อ๋อ แต่ยิวเขาดีนะตอนนี้เนี่ยขอดู
ตัว ตัวนี้เนี่ย เขา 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 เขาจะมีในรอบ ในรอบลงระยะสั้นที่ผ่านมาเนี่ย ตัวนี้เนี่ย เขาก็พยายามเก็บคอเข่ายก แล้วก็ดัน แล้วก็ดันอีกทีหนึ่ง เขามีต้านที่ ที่ที่
โอ้
ที่มีนัยยะอีกทีหนึ่งประมาณสัก ร้อยสามสิบหก ร้อยสามสิบเจ็ด บาท ก็
อืม
ไม่เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พิมพ์อยู่ร้อยสามสิบห้าจุดห้า
ไม่เยอะแล้ว
ร้อยสามสิบห้า บาท ก็มา ร้อยสามสิบเจ็ด บาทเนี่ย เป็น เป็น เป็นต้านสำคัญ เป็นต้นทุนเฉลี่ยของเมื่อสามเดือนก่อนนะครับ ก็จับตาดูแล้วกัน วันนี้พยายามที่จะเรียกแขก จุดพูขึ้นมา วอลลุ่มค่อยๆมานะครับสำหรับตัวเอสซีซี
อ๋อเขามาเงียบๆวันละล้านสองล้านหุ้นเนี่ย อ๋อ เขามาเงียบๆเลยเนาะ
ถูกต้องครับ ถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะ
อ๋อ
ในอดีตนี่ปันผลมา ห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะค่ะ
หุ้นตัวนี้ อ่า รับสำคัญของเขานะครับ ต้นทุนเฉลี่ยประจำเดือนนี้เลยอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้า บาท หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้า
ค่ะ
บาท เป็นแนวโซนรับสำคัญ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้า จนถึง หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า เนี่ย สองบาทตรงนี้ โซนโซนนี้เป็นโซนรับสำคัญครับผม
อ่า อืมได้เลย
โอเค
อ่ะ
เอ่อ
ไป
อีกอันหนึ่งก็คือเป็นหุ้นตัวจิ๋วๆนะพี่ม่อน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ เอส จี ซี นะครับ
อืม
เอส จี ซี นี่ volume วันนี้เกือบจะทะลุ volume เฉลี่ยกำลังจะทะลุ volume เฉลี่ยห้าวันไปแล้ว
อ่า
นะซูมเอาออกมาดูหน่อยเรียกว่าน้องนอนก้นมาตลอดเลย หุ้นตัวนี้ก็คืออยู่ใน sector finance นะฟินนะ แต่ไม่รู้ว่าจะฟินเราหรือเปล่านะแต่ว่า <laughs> เขา consolidate มานานพี่ม่อน วันนี้พยายามที่จะ กระโดดเปิด gap ขึ้นมา มาพร้อม volume ถามว่าต้านอยู่ไหนนะฮะก็เราจะเห็นว่ามันจะมี gap อยู่ตรงนี้ ก็อาจจะดูว่าถ้าสามารถเบรก ราคาแถวแถว หนึ่งจุดหกสี่ บาทได้ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นขึ้นไปปิด gap ได้เหมือนกัน นะครับสำหรับหุ้นซิ่ง
ค่ะ
เอส จี ซี อยู่ใน sector ฟินนะครับผม
ค่ะ อืม
โอเค เอ่อมีสายซิ่งอีกไหมนะ ก็ต้องบอกว่ามี ที เอ็ม ไอ วันนี้ในมุมของ volume เนี่ย ร้อนแรงสุดๆเลย ปกติเทรดไม่ได้เยอะนะ ตัวนี้หุ้นรับ หนึ่งจุดสี่หก บาทเอง ที เอ็ม ไอ
อืม
นะครับ ที เอ็ม ไอ นี้อยู่ใน sector อยู่ในดัชนี เอ็ม เอ ไอ อยู่ใน sector Industry นะครับ ตัวนี้
ค่ะ
หนึ่งจุดสี่หก บาทเป็นหุ้นสไตล์จ่อเบรกนะครับ จ่อเบรกหมายความว่า เขาพยายามที่จะลุ้นเบรกตรงนี้อยู่ ออกแนวเป็นจ่อเบรกด้านบน ลุ้นเบรกเมื่อวันที่เจ็ดเดือนมิถุนา volume เริ่มมา
ค่ะ
ใครชอบหุ้นสไตล์จ่อเบรกแบบนี้ ซึ่งเพิ่งงัดได้จากฐานล่างมาในช่วงเดือนห้าที่ผ่านมานี่เอง นะก็ลองจับตาดู แต่ถ้าเบรกไม่ได้ หลุดต่ำกว่า หนึ่งจุดสี่ บาท ตัวใครตัวมันนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ตัวนี้นี่ ระมัดระวังเป็นแนวซิ่งๆหน่อย
ขอลบไม่ต้อง ค่ะ
นะครับจับตาดูแล้วกัน
ค่ะ อ่า
นะครับ
ค่ะอ่าหมดหรือยังคะคุณเอกอ่า
โอเค เอ่อหุ้นหุ้นหุ้นซิ่งวันนี้เท่าที่เห็นดูเนี่ย เช้านี้
ค่ะค่ะน้อยอืม
ผ่านมาครึ่งชั่วโมงก็จะมีประมาณนี้ จะมี
ค่ะ
เซนเทลติดมานิดหนึ่งนะ
อ่าหุ้นโรงแรมไหมฮะ
เซนเทลเงินไหลเข้าร้อยสามร้อยสามสองล้านบาท นะครับ volume ค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นมาแล้ว ก็มารุ้นเบรกเหมือนกันนะฮะ ทุกตัวตอนนี้เหมือนดัชนีเซ็ตแหละ ก็คือ พยายามตะเกียกตะกาย <laughs> เบรกแนวต้านระยะสั้นขึ้นมา อันนี้คือเซนเทลนะครับ ออกแนวเป็นแบบนี้ volume เตรียมมาแล้วนะครับ volume ค่อยๆเคลื่อนตัวมาแล้ว
ค่ะ
โบกจะซื้ออยู่เก้าโบกนะเซนเทลให้ average target price สี่สิบแปด บาท สี่สิบแปดจุดสองสามบาท
ค่ะ
ตอนนี้ราคา สี่สิบจุดห้า บาท สี่สิบจุดสองห้า บาท กระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ มีอยากจะเจาะตัวไหนอีกไหมฮะพี่ม่อน
ส่วนใหญ่เป็นคำถามนักลงทุนมานะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดูย้อนหลังนิดนึง
ถ้างั้นลองไปดูหุ้นในนี้ไหม หุ้นกันบ้านผมไหม
อ่า เออ
โอเค
เมื่อไหร่อ่ะการบ้านเมื่อไหร่อ่ะ
เนี่ยตอนแรกตอนแรกสแกนเอาไว้
อืม
เจอ
ค่ะ
K-Bank เจอ แอล เอช นะครับ ไม่รู้ชอบกันหรือเปล่า เปิดกราฟ K-Bank ให้ดูแล้วกันนะครับ
ค่ะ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 
โอเค อันนี้ K-Bank ครับผม K-Bank โบรกเชียร์ซื้ออยู่ สิบสอง โบรกนะ Average Target Price หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท จาก ไอ เอ Consensus ของโบรกตอนนี้
ค่ะ
ราคาอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับคราวนี้เดี๋ยวลองใส่ให้ดูแล้วกัน
อืม
K-Bank ก็เรียกว่านั่นแหละ พยายามย่อพักย่อพัก ตอนนี้เขาก็ดันตัวเองขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็รุ้นเหมือนกันนะฮะ ว่าจะสามารถที่จะเบรกตัวราคาแถวแถว เอ่อ ร้อยสามสิบ อ่า ร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า บาทได้ไหมนะ ถ้าเบรก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า บาทได้ เผื่อมีลุ้นไปทดสอบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทนะฮะ ก็จับตาดูแล้วกัน ติดสูตรสแกนนะครับ ติดสูตรสแกนหุ้นสไตล์งัดขึ้นมานะครับ อันนี้คือ K-Bank นะฮะ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งที่ติดเหมือนกันก็คือเป็น แอล เอช นะฮะ แอล เอช ติดสูตรสแกนอะไรนะฮะ ไปดูกัน วันนี้ แอล เอช ครึ่งครึ่งเช้านี้ผ่านมา สามสิบ กว่านาที แอล เอช เงินไหลเข้าข้อขวาซื้อสุทธิไป สามสิบเอ็ด ล้านบาท เดี๋ยวผมลองไปเปิดกราฟ แอล เอช ให้ดูแล้วกันนะฮะ แอล เอช นะครับ อันนี้เป็นกราฟ แอล เอช นะพี่ม่อน ตอนนี้เรียกว่านอนก้นเลย เชียร์ซื้อกันอยู่ สิบเอ็ด โบกอะ Average Target Price แปดจุดหก บาท ตอนนี้อยู่ที่ หก บาทนะฮะ ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลดังใจโบรกไหม แต่ว่าตอนนี้พยายามรวมพลังอยู่นะฮะ รอ รอทะลุต้านสำคัญนะฮะ ต้านสำคัญอยู่ที่ประมาณ หกจุดหนึ่งห้า บาท ถ้าทะลุได้เดาว่าน่าจะเรียกแขกใช่หรือไม่ อันนี้คือแอล
ค่ะ
เอช นะฮะ ราคากระพริบอยู่ช่องสองช่องตรงนี้จากแนวต้าน
ค่ะ
ฟีลลิ่งประมาณนี้ออกแนวต้นรอบหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จับตาดู แอล เอช ละกัน
โอเค
วอลลุ่มค่อยๆมา
มี
เงินเริ่มไหลเข้านอนก้นอยู่ครับผม
อ่ามี ได้ค่ะสองตัวนะคะหุ้นการบ้านของพี่เอกคำถามหุ้นจากนักลงทุนมาแล้วนะคะอ่ะ
ครับผม
ขอแนวรับแนวต้านศุภาลัยค่ะสภาลัย
สุภาลัยเหรอฮะ เอามาดูกันนะสุภาลัยนะ
ฮะ
S P A L I นะ โอเค สุภาลัยนี่ เช้านี้มานี่ เงินไหลเข้า สิบสอง ล้านบาทนะฮะ สุภาลัย เป็นหุ้นที่ intraday เริ่มมีสัญญาณมาแล้วนะฮะ intraday เริ่มมีสัญญาณสามารถที่จะเบรกตัว price band ยืนขึ้นมาได้นะครับ ก็เกม intraday ดูดีเลย ชีพจรก็เรียกว่ามีการเคาะหนักๆมาสองรอบ สิบโมงเช้ากับ สิบโมงแปดนาทีแถวๆนี้นะครับ ชีพจรมาด้านบน เงินไหลเข้า สิบสอง ล้านนะครับ ก็ทรง ทรงใช้ได้เลย ผมไปดูหน่อยว่ามี bullish divergence หรือเปล่านะครับ ก็ศุภาลัยเองมี อาร์ เอส ไอ bullish divergence เกิดขึ้น กระโดดเปิด gap ติดต่อขึ้นมา สาม วันแล้ว เป็น สาม ทหารเสือเลยนะทรงกราฟของเขาแท่งเทียนเขา สาม วันมาเลยนะครับ ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงผมพาไปดูต้านสำคัญให้แล้วกัน เดี๋ยวไปดูรับต้านสำคัญให้แล้วกัน เติร์ดขึ้นมาดูกันนะฮะ อันแรกเลยสิ่งที่เห็นก็คือว่ามันจะมีต้านที่สำคัญอยู่คือต้นทุนเฉลี่ยประจำเดือนที่แล้วนะครับ ประมาณ สิบแปด บาท ตอนนี้ราคา สิบเจ็ดจุดเก้า สิบเจ็ดจุดแปด สิบแปด บาทนี้มีคนติดดอยอยู่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ล้านหุ้น ตั้งแต่วันที่ห้า ตั้งแต่เดือน ตั้งแต่เดือนสี่ลงมาเนี่ย ไหลลงมาเนี่ย ประมาณ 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 ยี่สิบสี่ ล้านหุ้น สิบแปด บาท ถ้าเบรก สิบแปด บาทขึ้นไปได้ ได้เสีย ได้ลุ้นนะครับ สำหรับ สำหรับศุภาลัยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เขาลงมาเป็น double bottom ตรงนี้ ตึ๊ด ตรงนี้ขึ้นมา แล้วเกิด bullish divergence เตรียมรองัด จะงัดได้ไหม รอลุ้นเบรก สิบแปด บาทได้หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
อ่าต่อไป พีเอส
โอเค
แอล ค่ะ พี เอส แอล
พี เอส แอล ใช่ไหม ขอไปดูหน่อยนะ พี เอส แอล โอเค พี เอส แอล ราคายังวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ วิ่งอยู่ในกรอบ price band อยู่ เพราะฉะนั้นมีต้าน intraday เนี่ย ประมาณสัก ณ ตอนนี้ประมาณสัก เอ่อ ประมาณสัก แปดจุดเก้า แปดจุดเก้าแปด นะ ประมาณสัก แปดจุดเก้าแปด เป็น เป็นต้นทุนเฉลี่ย เป็นแนวต้าน intraday แปดจุดเก้าแปด ก็ในเกม intraday อาจจะต้องรอให้ทะลุ แปดจุดเก้าแปด บาทให้ได้ก่อน ตอนนี้ราคากระพริบอยู่ แปดจุดแปดห้า นะครับผม คราวนี้ผมขอเปิดกราฟขึ้นมาหน่อย ดูหน่อย ก็จะเห็นว่า โอ้ consensus นี้อยู่ที่ สิบเอ็ด บาทเลย ไอ เอ consensus ตอนนี้ราคา แปด บาท เดี๋ยวผมขอดูการฟอร์มตัวของต้นทุนเฉลี่ยของเขาหน่อยละกัน ต้องบอกแบบนี้ว่าในการขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาตรงนี้เนี่ย ต้านที่สำคัญเนี่ยนะครับ ต้านที่สำคัญเนี่ยอยู่ที่ต้นทุนเฉลี่ยประจำเดือนเนี่ย เก้าจุดสามสอง บาท เพราะฉะนั้นผมว่าสไตล์นี้รอราคาขึ้นไปยืน ถ้าสมมติรอได้นะ ขึ้นไปยืน
ค่ะ
เก้าจุดสามสอง บาทให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับ ให้ได้ก่อนแล้วกัน ราคาตอนนี้ของเขาอ่ะลงมาใกล้โซนตรงนี้ หัวคลื่นเดิมตรงนี้
ค่ะอืม
อ่า ถามว่าลุ้นได้ไหมก็ลุ้นได้ แต่ว่าต้องเข้าใจว่ามัน lower low ลงมา แล้วก็เป็นหุ้นที่ แกร่งสู้ดัชนีเซ็ตไม่ได้ เพราะห้าหกวันที่ผ่านมาเซ็ตมันขึ้นตัวนี้มันแกร่งสู้เซ็ตไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าแกร่งสู้เซ็ตไม่ได้อาจจะต้องใจเย็นรองัดก่อนดีกว่าไหมนะครับผม
ค่ะ
ประมาณนี้อันนี้คือ
ค่ะได้
พี เอส แอล ครับ
พี เอส L ต่อไปตัว P สัก S A K
ตัวอะไรนะพี่ม่อน
สัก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 
เอส เอ เค
สัก S A K ใช่ใช่
โอเค ได้เลยฮะ โอเค เอ่อ เอส เอ เค เงินไหลเข้าเบาๆนะ สี่แสนบาทนะฮะ เรียกว่าเป็นหุ้น วอลลุ่มอาจจะยังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็พยายามที่จะเรียกว่าเก็บคองอเข่าขึ้นมานะฮะ Higher High ในช่วงของปีนี้ที่ผ่านมา ก็เรียกว่าแก่งกว่าเซ็ตนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเคยได้หลุด channel ลงมาทีหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูในมุมของโครงสร้าง volume ในขาขึ้นรอบนี้แล้วกัน เอ่อ จุดที่คิดว่าไม่อยากให้หลุดนะครับ อีกทีหนึ่งเนี่ย ก็คือ ห้า บาท ห้า บาทเป็น พี โอ ซี นะครับ ติดกันอยู่ สิบ ล้านหุ้น เคยลงมาทดสอบทีหนึ่งแล้วก็พยายามดันขึ้นมา เพราะฉะนั้นตัวนี้กรอบคืออะไร กรอบนะครับ แนวต้านนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ แนวต้านอยู่ที่เส้นเหลืองตรงนี้ ตัวเลขก็คือ ห้าจุดหก บาท มีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายติดดอยอยู่ แปดจุดห้า ล้านหุ้นนะ ห้าจุดหก บาท อ่า ห้าจุดหก บาท ส่วนรับสำคัญที่ไม่อยากให้หลุดเลยก็คือ point of control สีเหลืองนี้ volume max สุดที่ ห้า บาท สิบ ล้านหุ้น กรอบประมาณนี้ หลุดทางไหน สวัสดีทางนั้นเลย ถ้าหลุดทางล่างจะน่ากังวลมากขึ้น นะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือ
โอเค
เอส เอ เค ครับผม
ค่ะ ต่อไป E G C O Echo ค่ะรุ่งโรงไฟฟ้าค่ะ
อี จี ซี โอ นะฮะ Echo โอเคไปดูกัน
ค่ะค่ะ
Echo เช้านี้สามารถเบรกต้านสำคัญขึ้นมาได้ ยกตัว Higher High ขึ้นมา เงินไหลเข้า สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ Volume มานะครับ ตอนนี้ สี่สิบ สี่สิบ นาทีหลังตลาดเปิดมา Volume คิดเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเปอร์เซ็นต์ Volume Compare และถ้าคุณดูกราฟด้านล่างตรงนี้ จะเห็นว่า Volume เปอร์เซ็นต์ วี อาร์ สามร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กราฟด้านล่างตรงนี้จะเห็นว่า
ค่ะ
Volume ผิดปกติมาตั้งแต่ตลาดเปิดเลย เรียกว่าเรียกว่าเบรกมาแล้วนะเบรกต้านยก Higher High ขึ้นมา ในเกม Intraday ของเขาสามารถยืนเหนือ Price Band ได้ก็ได้ลุ้นนะครับ ได้ลุ้น คราวนี้ไปดูกราฟกัน นะครับ กราฟกันอย่างที่เขาบอกบอกไปนะครับ กราฟของเขาเขาพยายามยกตัวเองขึ้นมาสามารถเบรก ตัวแนวต้านหัวคลื่นเล็กๆตรงนี้ได้นะฮะ ซึ่งกระโดดเปิด gap เพิ่งเบรกขึ้นมาเป็นวันแรกนี่แหละนะครับ ใครที่ไม่ชอบไล่ราคาผมพาไปดูแนวรับให้ ว่าแนวรับที่มีนัยยะอยู่ตรงไหนนะ แนวรับที่มีนัยยะแนวอันแรกเลยเนี่ย ราคาตอนนี้ก็พริบอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด บาท หนึ่งร้อยหกจุดห้า บาท แนวรับสำคัญเนี่ยคือ หนึ่งร้อยสาม บาท พยายามภาวนาอย่าให้หลุด หนึ่งร้อยสาม บาทแล้วกัน แต่ถ้าสมมติว่า โซนรับก็คือต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้า ลงมาเนี่ย จนถึง หนึ่งร้อยสาม บาทเนี่ย จับตาดูถ้าไหลลงมายืนได้หรือเปล่า ถ้ายืนได้กลับตัวอีกทีหนึ่งก็สนุกเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้า จนถึง หนึ่งร้อยสาม เป็นรับสำคัญ แต่ถ้าหลุด หนึ่งร้อยสาม ลงมานี่ ต้องระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่า sideway up ตรงนี้ ตรง หนึ่งร้อยสาม บาทนี้มีคนเก็บของไปประมาณสองล้านหุ้น นะครับ ประมาณนี้ นะฮะ
ค่ะ
เอาออกมาไกลนิดนึง ถามว่าต้านถัดไปจะอยู่ตรงไหนบ้าง พาไปดูแล้วกัน ถ้าสมมติยืนได้ในวันนี้ เงินยังไหลเข้าต่อเนื่อง พาไปดูหน่อยซิต้านสำคัญอยู่ตรงไหนอีก ต้นทุนเฉลี่ย ในเดือนก่อนๆนะครับ กับโครงสร้าง volume profile ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือว่า โซนต้านที่มีนัยยะหน่อยจะเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง บาทนะครับ แถวๆหนึ่งร้อยสิบสอง บาทนะครับ ก็จะเป็นต้าน เพราะนั้น ดูหน่อยละกันว่า มีจุด ที พี แรกอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง บาทแถวๆนี้ จุด cut loss ประมาณ หนึ่งร้อยสาม บาท ลองจับตาดูว่าได้คุ้มเสียไหม นะครับสำหรับ Profit ต่อ Loss Ratio อันนี้
ค่ะ อ่าได้
อันนี้คือ Echo นะฮะ
โอเค อ่ะ
Sector ก็
ได้
Energy ปันผลในอดีต หกจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับปันผล
ค่ะ อืมอืมหุ้นตัวใหญ่
นะครับ โอเค
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวเรา กับทางด้าน เอ็ม ที ไฟว์ ประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปต่อกับทางด้านกำนันอ่ะเป็นไงนะฮะพี่เอกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ ครับสวัสดีครับ พี่ม่อนครับ บ๊ายบายครับ
นักลงทุนสนใจในวิธีการของ เอ็ม ที ไฟว์ ก็ในเรื่องราวของข้อมูลที่บริษัทหลักทรัพย์พายสาย เอ แปด นั่นเองนะนักลงทุนก็ฝากติดตามได้นะคะกับเรื่องราวที่น่าสนใจในเรื่องราวของ เอ็ม ที ไฟว์ นะคะ